วันนี้มาทำสลัดแตงกวากันนะคะ เริ่มจากหั่นหอมหัวใหญ่ค่ะ ซอยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เป็นแตงกวาค่ะ ถ้ามีแตงกวาญี่ปุ่นจะอร่อยนะคะ แต่ว่าส้มไม่มีก็เป็นแตงกวาธรรมดาเลยค่ะ ซอยหั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็นำใส่ภาชนะนะคะ หอมหัวใหญ่แล้วก็แตงกวาของส้มเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะมาใส่ทูน่าในน้ำแร่ค่ะ จากนั้นก็เติมมายองเนสแบบไขมันต่ำนะคะ ตัวนี้ ปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ ชอบฉ่ำๆก็ใส่เยอะค่ะ ส่วนส้มก็ไม่ชอบฉ่ำมากนะคะ ก็เอาแค่นี้พอค่ะ จากนั้นก็หาฝามาปิดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เป็นอาหารเย็นที่เบาท้องนะคะ แต่ก็อิ่มได้วิตามินได้โปรตีนครบถ้วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็มาชิมกันค่ะ ก็จะเป็นมันๆเย็นๆนะคะ รสชาติไม่จัดจ้านนะคะ เป็นจืดๆนะคะ เพราะว่ามายองเนสแบบไขมันต่ำเขาจะไม่มีรสชาติความหวานนะคะ ก็จะเป็นมันๆนัวๆนะคะ ลองทำกินดูนะคะ อิ่มนะคะ กินไม่หมดค่ะ กินแค่ครึ่งเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าส้มทำเยอะมาก แบ่งกินได้สองมื้อเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของส้มในทุกๆคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ส้มอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็สบายๆค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าความสุขนั้นจะต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับอาหารเย็นวันนี้ ก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบไหมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ไม่ถูกจริตเท่าไหร่นะคะ เราต้องสายปลาร้าค่ะ